นี้เราจะมาพากินข้าวที่อีเกีย อันนี้มันเป็นตู้อยู่แล้วนะ เริ่มแรกก็ต้องหยิบรถมาก่อน แล้วก็มาในตู้ว่าเราจะเลือกเอาอะไร ก็มีเค้ก อันนี้เออ นี่ไง นี่ไง
Mana?
เจ็ดเหรียญ อันนี้เป็นสเต็กเจ็ดเหรียญ
Salmon.
แซลมอน สิบสองเหรียญ กูว่ากูไม่น่าจะอิ่ม ไปก่อนซีเฟิร์สก่อน นู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
Uh, salad.
เออ chicken นั่นแหละ เราก็รอคิวก่อน อันนั้นเป็นลูกชิ้น อันนี้อะไร one open take one อ่ะ วันนี้แดกแบบชีวจิตจ้ะแม่ นี่จ้ะ โอ้โอ๊ย นี่จ้ะ กินแบบชีวจิตจ้ะแม่วันนี้ วันนี้คือแดกชีวจิตมากแม่ ลุงบอกลองไม่ลองไม่รู้ เราต้องลองที่รัก You want or not? No. แล้วก็มี fish ball ใช่ไหม ก็คือต้องไปตามแถวอ่ะ ก็ต้องรอแบบมีมารยาทนิดนึง ใช่ อายะเอา chicken ได้ไหม chicken order เหรอ
Mana chicken dia?
ต้องออเดอร์ เออ ไก่ อยู่ต้องออเดอร์ด้วย อันนั้นก็ได้นะ คือเหมือนกูหิว ตอนนี้กูหิวแล้วกูอยากกินไปทุกอย่าง นี่ก็เป็นแบบขนมอะไรก็ว่าไป
You want?
เออ chicken อย่างนั้นอะ
Ah, uh, macam mana?
แล้วนี่เป็นแบบโซนของทอด ลุงก็กำลังไอ้นี่อยู่ อ่ะ มีครัวซอง มีขนมปังด้วยนะ เออนะ พอไหมอ่ะ โอเคไหม
Sesuai lah tok tu tu.
Two เหรอ พุทนี่เหรอ
Ramai lah.
ไอไปเอามา take มา
Now ha.
มีไป take ก่อน You want? อ่ะ thank you. พารามทำแแทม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 
Ice cream.
You want to take ice cream? อิมไม่เอาไอศครีม ขนมปัง and soup ซีกัน ได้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  มันก็เป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์นะมึง มันก็เหมือนกันนั่นแหละกับตรงนั้นน่ะ เราก็จะเอาอันนี้หนึ่งอัน อันนี้ หนึ่งอัน หรือว่าเราจะขนมปังกับอันนั้นวะ This one ไหม นี่นี่ อันนี้วันเนาะ Try this one one เนาะ โอเค ลุงบอกลองดู โอเค แล้วก็ซุปอะปือซุปนี่เหรอ
Ni lu. Ni mushroom soup. Yang ni uh, I don't know lah. Hmm, bakery concept. I don't know what. But this one mushroom soup.
อันนี้เหรอ โอเค ถอยไป เราเอาอันนี้ดีกว่าฮะ เราก็งงอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามากินเหมือนกัน มาขนมปังกับซุปเหรอ เราไม่เอาดีกว่าฮะ ไป ไม่เอาอ่ะ งง
This one lah pasta you want.
มาน่ะ อันนี้กี่อย่างละ ได้แล้วมั้ง เออ ไฟลิงกิตนั่นแหละ คือกินโคตรเยอะเลยอ่ะสองคนอ่ะ มึงดูห้าเหรียญนะเว้ยอันเนี้ย
Cool.
โอเคเดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยว water ทีเนี้ยมากินได้นะที่อีเกียก็เป็นครั้งแรกที่เราสองคนมาลองเหมือนกันนะเออเราก็ไม่เราก็ไม่เคยมาลองที่นี่เหมือนกันเราก็หยิบเยอะมากเลยสองคนผัวเมียไปจ่ายตังค์ก่อนเออเอา water apa ni water apa
Uh, water only.
water only น้ำเปล่าหนูเอาวันนี้ได้ไหมนี่น้ำเปล่ามึงน้ำเปล่ายี่ห้ออีเกียจ้ะแม่กูเพิ่งเคยลองเหมือนกันไม่ลองจะรู้เหรอเออเดี๋ยวรอลุงไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะเป็นครั้งแรกมากินข้าวในอีเกียนะเว้ยเราก็ไม่เคยแบบมากินเหมือนกันนี่ของเรารอจ่ายตังค์สนับสนุนโดยเถ้าแก่ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเอ้ยไม่ได้รวยแค่ฟุ่มเฟือยเฉยๆอยากกินก็จัดประหยัดทำไมเถ้าแก่บอกเออนะ <laughs> เราเป็นคนไม่มีตังค์อยู่แล้วเถ้าแก่เลี้ยงเราที่อีเกียนะจ๊ะ